โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการแก้ล็อก Gmail ตัวเครื่อง Xiaomi นะครับ ที่เป็น MIUI 11 หรือว่า 12 หรือว่า MIUI 10 สามารถใช้แนวทางการแก้แนวทางนี้ได้นะครับ โอเค การปลดตัว Gmail หรือว่า Google Account เราจะอ้างอิงตาม MIUI นะครับ ถ้าเป็น Xiaomi โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มแรกเลย กลับมาหน้าหลักนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับถามว่าทำไมถึงต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย ถ้าเป็นเครื่อง Xiaomi นะครับ ถ้าตัวเครื่องติดล็อก Gmail หรือว่าติดล็อก Google Account จะสามารถกดข้ามไปได้นะครับ จนถึงหน้าสุดท้ายจนมีคำว่าเสร็จสิ้นเข้าหน้าหลัก แล้วมันก็จะเด้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับ มันจะเด้งให้เราไปต่อ Wi-Fi เหมือนเดิม จึงจะเจอหน้าติดล็อก Gmail นะครับ ทางที่ดีเราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็กดถัดไป เลือกภาษาเลือกภูมิภาคที่เราอยู่นะครับ ตัวนี้กดเลื่อนลงมาล่างสุดครับ มันจะมีเครื่องหมายให้ติ๊กถูกนะครับเราก็ติ๊กไปแล้วก็กดถัดไปครับ อันนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มข้ามกับปุ่ม next ให้เรากดปุ่ม next นะครับ ลูกศรขวามือนะครับ พอถ้าไม่เชื่อมต่อ Wi-Fi จะเป็นปุ่มข้ามแทนนะครับ ยังไงมันเขาก็จะเด้งกลับมาหน้า Wi-Fi เหมือนเดิมครับ ทางที่ดีเรากดต่อ Wi-Fi แล้วก็กด next ไปเลยครับ อันนี้พอเด้งมาหน้านี้กดไม่คัดลอกครับ อันนี้เป็นแนวทางการปลดแบบง่ายๆนะครับ ลองไปใช้กันดู ตัวเครื่องก็จะมีการเรียกถามรหัสปลดล็อกนะครับ รหัสตัวนี้คืออะไรนะครับ เขาก็จะขึ้นว่าปลดล็อกหลังจากรีเซ็ต ค่าโรงงานอุปกรณ์ของคุณรีเซ็ต เป็นจากโรงงานของคุณสามารถปลดล็อกได้ด้วยรหัสก่อนหน้านี้ก็หมายความว่ารหัสก่อนหน้านี้ หมายความว่ารหัสล่าสุดที่เราตั้งก่อนล้างเครื่องนะครับ ก่อนเราไปwipe Data หรือเราสั่งรีเซ็ตคืนค่าโรงงานนะครับ ตัวระบบของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น MIUI 11 หรือ MIUI 12 นะครับ จะมีการเรียกถามรหัสครั้งล่าสุดก่อนเราล้างเครื่องนะครับ ถ้าเราจำไม่ได้มันก็จะมี choice มาอีกว่าใช้บัญชี Google แทนนะครับ ตัวนี้แหละตัวที่เราจะปลดกัน มันก็จะมาอย่างนี้นะครับ ตามจริงมันจะต้องมีปุ่มข้ามหรือว่าปุ่มสร้างบัญชีนะครับ แต่ทีนี้ถ้ามันไม่มีมันทึบอย่างนี้มีแค่คำว่าหากลืม Gmail ก็คือตัวเครื่องติดล็อกตัวบัญชี Google Account แน่นอนครับ ตัวนี้บัญชีตัวนี้คืออะไรนะครับ บัญชีตัวนี้คือบัญชีที่เราใส่โหลด Play Store ครั้งล่าสุดก่อนเราล้างเครื่องนะครับ ก่อนเราคืนค่าโรงงานก่อนเรารีเซ็ตหรือว่าก่อนเราwipe Data มันจะเป็น Gmail ตัวนั้นนะครับ Gmail ที่อยู่ใน Play Store ไม่ใช่เราไปสมัคร Gmail ในคอมหรือในมือถืออีกเครื่องนึงแล้วมาใส่นะครับ มันไม่ได้นะครับ ไม่ถูกตัวนั้น ผมลองให้แล้วนะครับ ผมตัวนี้อ่ะ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูแนวทางการปลดกันนะครับ คลิปนี้ปลดแบบไม่ยากนะครับปลดแบบง่ายๆ ถ้ามันติดหน้านี้นะครับ แน่นอนว่ามันไปต่อไม่ได้อยู่แล้วนะครับ หรือเราจะลองเล่นบั๊กนี้ดู เล่นบั๊กภาษาดูนะครับ ไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่แป้นพิมพ์ครับ แล้วก็เลือกไปที่ลูกศรขวามือนะครับ เห็นไหมครับลูกศรตรงนี้ แล้วก็กดไปที่ขวามือบนนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบเมื่อกี้มันมืดใช่ปะครับ เดี๋ยวเราย้อนไปกับหน้ากับ Gmail อีกรอบ เรามาอยู่หน้า Gmail นะครับ ติ๊กตรงนี้ให้มันมีแป้นภาษาขึ้นมานะครับ กดไปที่รูปโลก ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้ปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าภาษาอินเดียนะครับ มันจะติดบั๊กง่าย แต่อันนี้ผมได้มาเป็นภาษาไทยแล้วก็จะลองเล่นบั๊กภาษาไทยไปดูก่อนนะครับ โอเค กดไปที่แช่ไปที่รูปโลกครับ เลือกไปที่การตั้งค่าภาษา เลือกไปที่ตัวนี้ครับ เพิ่มแป้นพิมพ์สีน้ำเงินตัวนี้ ทีนี้นะครับให้เราเลื่อนหาภาษา อะไรก็ได้ แต่ขอให้มีลูกศรขวามือที่ภาษาเห็นปะครับ สังเกตดูลูกศรขวามือนะ ตรงนี้เห็นปะครับ มันจะต้องมีลูกศรขวา ภาษาอื่นไม่มีนะ มันจะมีแค่บางภาษาที่มีลูกศรขวามือนะครับ ลูกศรตรงนี้ ให้เราเลือกภาษาที่มีลูกศรนะครับ คลิกเข้าไป ทีนี้นะครับ กดไปที่3จุด 3จุดที่ขวามือบน 3จุดไข่ปลาขวามือบน แล้วก็เอาคำว่าความช่วยเหลือและความคิดเห็น เอาคำว่าตัวนี้ครับ อันแรก reset อุปกรณ์ Android เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ติดบั๊กไหม เดี๋ยวลองดูบั๊กนี้นะครับ ถ้าไม่ติดมันจะมีอีกบั๊กหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นนะครับ ให้เรากดไปที่รูปตรงนี้ครับสามเหลี่ยมตรงนี้ 3จุดตรงนี้ ตัวนี้บั๊กไม่ติดนะครับ ถ้าบั๊กไม่มีอย่างนี้นะครับ ให้เราย้อนกลับมาครับ อันนี้คือบั๊กนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ไม่เล่นบั๊กนี้ เราก็จะย้อนกลับมาไปเล่นอีกบั๊กหนึ่งโอเคครับ ย้อนกลับมาหน้าติด Gmail เหมือนเดิม ย้อนกลับไปอีกครับ ย้อนกลับ1ที ย้อนกลับอีก1ทีครับ จนอยู่หน้า Wi-Fi นะครับ พออยู่หน้า Wi-Fi เสร็จปุ๊บให้เราไปตัดการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ไม่ให้มีซิมในโทรศัพท์นะ ถ้าใครมีซิมมือถือให้เอาซิมออกก่อนนะครับ ไม่ให้มีตัวเครื่องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต คลิกไปที่ Wi-Fi นะครับ ผมจะตัด Wi-Fi ออกก่อน คลิกไปที่เครื่องหมายตรงนี้ของ Wi-Fi เครื่องหมายให้มันไปชื่อ Wi-Fi เรานะครับ ทำยังไงก็ได้ แล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดครับ กดคำว่าไม่จำเครือข่ายนะครับ หรือว่ายกเลิกเครือข่าย บางเครื่องอาจจะเขียนว่ายกเลิกเครือข่าย แต่เครื่องนี้เขียนไม่จำเครือข่าย เราก็กดไม่จำเครือข่ายไป แล้วก็กดตกลงครับ ให้ตัด Wi-Fi ทั้งหมดนะครับ ตัดการเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้งหมด แล้วก็กดคำว่าข้ามนะครับ รอบนี้จะต้องกดข้ามนะ เราจะไม่กดเครื่องหมายตัวนี้แล้วนะครับ กดข้าม แล้วก็กดเพิ่มเติม เพิ่มเติม ยอมรับครับ มันจะเป็นบั๊กนี้นะครับ จะเป็นการบั๊กตั้งรหัสผ่านทับนะครับ มันจะหลอกตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องจะมีการเรียกถามรหัสก่อนเราล้างเครื่องใช่ไหมครับ เราก็ตั้งรหัสทับเข้าไปเลย แต่ต้องเป็นการกดข้ามนะ ต้องไม่มี Wi-Fi ต่อ Wi-Fi หรือว่าต่อเน็ต มันถึงจะมาหน้านี้นะครับ พอมาหน้านี้กดคำว่าเฉพาะล็อกหน้าจอนะครับ ลองดู แล้วก็เอาคำว่ารูปแบบนะครับ รอนะครับ รอตัวเครื่องเขาวิ่งเห็นไหมครับ กล้องไม่โฟกัสนะ รอตัวเครื่องเขานะครับ มันจะมีนับ 4 วินะครับ พอนับ 4 วิเสร็จมันจะมีคำว่าตรงนี้รับทราบ เราก็กดคำว่ารับทราบไป มันจะให้เราวาดรหัสนะครับ ให้เราวาดไปเลย วาดง่ายๆไปนะครับ ยืนยันอีกรอบนึงครับ มันจะเป็นบั๊กตั้งรหัสผ่านทับนะครับ ตัวนี้ แค่นี้ครับ พอเราวาดแค่นี้ตัวเครื่องไม่ได้ค้างนะครับ มันจะมีลูกศรขวามือให้เรากดนะครับ เป็นครับลูกศรขวามือตัวนี้ ให้กดไปนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็กดลูกศรขวามืออีก กดไปอีกครับ ตัวเครื่องก็จะเด้งกลับมาหน้า เข้าเครื่องได้ยัง ยังนะครับ ยังเข้าไม่ได้ เราจะต้องย้อนกลับไปต่อ Wi-Fi ก่อน ตัวเครื่องติดรหัสหน้าจอแล้วนะ ตอนนี้ต้องทำให้เครื่องติดรหัสผ่านหน้าจอก่อนนะครับ มันจะเป็นบั๊ก นี่ครับ มันจะเป็นบั๊กนะครับ โอเคครับ มันจะเด้งกลับมาหน้าหลักนะครับ ถ้าเราไม่ต่อ Wi-Fi ถ้าตัวเครื่องยังติด Gmail อยู่จะเด้งกลับมาหน้าหลักเหมือนกับเมื่อกี้นะครับ ให้เรากดไปที่อันนี้ แล้วก็กดลูกศรขวามือครับ กดลูกศรขวามือครับ เลื่อนลงมาล่างสุดครับ ติ๊กเครื่องหมายถูก แล้วก็กดลูกศรขวามือ กดถัดไปครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยให้มีรูป Wi-Fi ขึ้นที่ขวามือบนนะครับ แล้วกดลูกศรถัดไปครับ ตรงนี้สีน้ำเงินถัดไปนะครับ ไม่ใช่ข้ามนะ รอบนี้เราไม่กดข้ามแล้วนะครับ กดถัดไปอีกรอบนึง กดไม่คัดลอกครับ ซ้ายมือล่าง เห็นไหมครับ มันจะมีรหัสให้เราวาด มันก็ตัวเครื่องก็จะถามเหมือนเดิม วาดรูปของคุณ อุปกรณ์ของคุณรีเซ็ตเป็นค่าโรงงาน อุปกรณ์คุณถูกรีเซ็ตเป็นค่าเป็นจากโรงงานของคุณสามารถปลดล็อกได้ด้วยรหัสก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ รหัสที่เราตั้งทับ เราก็วาดไปเลยนะครับ ตัวนี้ วาดไปเลยนะครับ มันจะเป็นตัวทึบ เราวาดไปได้เลย มันจะไม่ลากตามมือเรานะครับ แต่มันวาดได้ โอเค เห็นไหมครับ Gmail ก็ได้หลุดแล้ว จะมีคำว่าสร้างบัญชีหรือข้ามนะครับ ให้เรากดข้ามไปก่อน สามารถไปสร้างทีหลังได้ใน Play Store นะครับ ตัวนี้เป็น MIUI ล่าสุดแล้วนะครับ สามารถใช้วิธีนี้แก้ได้เลย ณ วันนี้นะครับ ในอนาคตอาจจะมี MIUI 13 14 15 อะไรก็ลองมาเล่นบั๊กนี้ดูนะครับ หรือผมอาจจะอัปเดตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เราจะเอาบั๊กมาให้ดูเรื่อยๆ ตัวนี้กดข้ามนะครับ เป็น Mi Account สามารถสมัครทีหลังได้ กดข้ามครับ ข้ามซ้ายมือ อันนี้กดลูกศรถัดไปนะครับ สีน้ำเงิน อันนี้กดถัดไปครับ มันก็จะมาถึงหน้านี้แล้ว พอถึงหน้านี้ปุ๊บ เราต่อ Wi-Fi นะครับ ทุกอย่างติดบั๊กตามที่ผมสอนนะครับ แน่นอนว่ามันต้องเข้าเครื่องได้แน่นอนนะครับ รอสักพัก จะไม่เด้งกลับมาเห็นไหมครับ พอเข้าเครื่องได้แล้ว ตอนนี้เขาใช้งานเครื่องได้แล้ว ตัวเครื่องก็จะยังติดรหัสผ่านอยู่นะครับ เราก็แค่ไปปลดรหัสออก รหัสตัวนี้ปลดยังไงนะครับ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงมาขวามือบนสุด เลื่อนตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็ไปที่รูปแว่นรูปฟันเฟืองครับ ขวามือบน คลิกเข้าไป ให้เราเลื่อนลงมาล่างๆครับ หาคำว่าล็อกหน้าจอล็อกนะครับ เป็นรูปกุญแจอยู่ นี่นะครับ ใช่อันนี้ไม่เอ่ยไม่ใช่นะครับ ให้เราย้อนกลับมา ปรับแสงลงก่อนครับ ให้เราหาคำว่ารหัสผ่านและความปลอดภัยนะครับ เมื่อกี้เอาคำว่าหน้าจอล็อกมันไม่ใช่นะครับ หน้าจอล็อกคือมันจะเป็นการตั้งเวลาล็อกของหน้าจอเฉยๆถ้าจะเอารหัสผ่านออกนะครับ ให้เราไปที่คำว่ารหัสผ่านและความปลอดภัย เลือกไปที่คำว่า รหัสผ่านครับ รูปกุญแจ วาดรหัสผ่านที่เราตั้งมานะครับ แล้วก็เอาคำว่าปิดใช้งาน ล็อกหน้าจอครับ ตกลง แค่นี้ครับรหัสก็หลุดแล้ว ลองเปิดขึ้นมาดูครับ เห็นปะครับ ไม่มีรหัสแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะไม่ติด Gmail นะครับ สามารถปิดเปิดเครื่องได้อีกหนึ่งรอบเลย เดี๋ยวเราจะไปเช็ค Gmail กันครับว่ามีไหม Gmail จะอยู่ที่คำว่าตัวนี้ครับบัญชีและการซิงค์ไม่มีนะครับ ตัวนี้เราสามารถไปสมัครแล้วก็โหลดใหม่ไปสมัครใน Play Store นะครับ แล้วก็สามารถโหลดใช้งานแอปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ขอจบแนวทางการปลดไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ